ใครที่บอกว่าความรักดีๆไม่มี หรือมันมีอยู่ด้วยเหรอคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าจริง ๆ คุณต้องการความรักที่ดี คุณต้องการผู้ชายที่ใช่ แต่คุณน่ะไม่เชื่อว่ามันมี คุณก็เลยรู้สึกกับสิ่งที่มันไม่มีมากกว่า คุณรู้ไหมว่านี่คือพลังแห่งการดึงดูด พลังแห่งจักรวาลเนี่ยไม่สนว่าคุณวอนหรือไม่วอน คุณต้องการหรือไม่ต้องการ แต่ถ้าคุณยังคิดถึงสิ่งไหนบ่อยๆ สิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้นและขยายตัวใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ความรักดีๆเปลี่ยนโฟกัสใหม่นับตอนนี้ทันที คุณต้องบอกว่าผู้ชายดีๆมันมี ความรักดีๆมีอยู่จริง และเมื่อไหร่ที่คุณขยายสิ่งนี้คุณจะเริ่มเห็นผู้ชายดีมากขึ้น คุณไปที่ไหนคุณจะเห็นว่าผู้ชายน่ารักจังเลย มันคือองค์ประกอบที่ทำให้คุณเริ่มเชื่อแล้วว่าเฮ้ยผู้ชายดีๆมันมีเว้ย มันก็จะเริ่มส่งองค์ประกอบแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณโฟกัสมัน แต่ถ้าคุณไม่โฟกัสมันคุณก็จะไม่เห็น คุณจะไม่เคยได้ยินคำพูดไหนเลยที่เกี่ยวกับผู้ชายที่พูดถึงความสัมพันธ์ที่ดี คุณจะเห็นแต่ผู้ชายที่นอกใจ คุณจะเห็นแต่ผู้ชายที่สร้างความรุนแรงในความสัมพันธ์โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเองแค่ย้ายฝั่งมามองมาโฟกัสสิ่งที่คุณอยากได้ แทนที่จะโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่อยากได้